บ้านแล้วเนี่ยก็มีเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนเป็นอะไรเกิดขึ้นมากมายเลย
อืมถูกต้องเลย
นะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะร้องเพลงการแสดงต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนั่นก็คือการเล่นกีฬานั่นเอง
ตอนเด็กๆพี่กายเคยได้ไปเรียนพิเศษอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาการทั่วไปครับ
วิชาการเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ เรียนตั้งแต่เด็กเลย
ถูกต้องครับ
ของจันนี่มาสายดนตรีแต่เด็กเลยค่ะ
อ๋อ
ทั้งเปียโนบัลเล่ต์เล่นกีฬายิงปืนว่ายน้ำ
แล้วพี่แจนเล่นแล้วเนี่ยได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ได้มากๆเลยนะคะอย่างเช่น การเล่นเปียโนเนี่ย
อืม
การเล่นเปียโนคือเราต้องเรียนพื้นฐานเปียโนด้วยเพราะฉะนั้นเราจะได้ทฤษฎีเปียโนพื้นฐาน
ครับ
basic หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
ครับ
เจนจะไปเล่นอย่างอื่นเนี่ยเจนก็จะรู้ทฤษฎีโน้ตแล้ว
ก็คือเป็นการอ่านโน้ตได้อย่างงี้ใช่ไห่มครับ
ใช รู้ทฤษฎีดนตรีคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนบัลเล่ต์เนี่ยก็เป็นพื้นฐานของการเต้นทุกประเภท
ถูกต้อง
ซึ่งเพลงก็เต้นมาหมดเกือบทุกประเทศแล้วเหมือนกันค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะครับเนี่ย
มาด้านกิจกรรมล้วนๆเลยค่ะ
โอ้โฮเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
วันนี้นะครับพี่ไกก็เลยมี การคัดเลือกกิจกรรมนะครับที่ให้เหมาะกับตัวน้องๆนะครับว่าน้องๆเนี่ยเหมาะกับกีฬาประเภทไหน
อืม
หลายๆคนอาจจะมีกีฬาที่ชอบโปรดปรานอยู่แล้วนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อาจจะพาเข้าไปเรียนในคอร์สต่างๆแต่บางทีเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับตัวน้องๆเองก็ได้
อืม อืม อาจริงค่ะ
วันนี้ก็เลยมีวิธีการคัดเลือกแล้วก็มีวิธีการวิเคราะห์ตามบุคลิกภาพน้องมาฝากว่าน้องๆเนี่ยจะเหมาะกับกีฬาประเภทไหนกันบ้างนะครับไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
กีฬาประเภทแรกนะครับที่เรารู้จักคุ้นเคยแล้วก็เป็นกีฬาที่โปรดปรานของน้องๆผู้ชายนั่นก็คือฟุตบอลครับกีฬาประเภทนี้เนี่ยต้องเล่นกันเป็นกลุ่มครับตลอดการเล่นต้องมีการส่งต่อบอลเพราะฉะนั้นผู้เล่นจะได้เรียนรู้การร่วมมือกันในกลุ่มเหมาะกับเด็กที่ต้องการการเผาผลาญพลังงานว่องไวไม่ชอบกีฬาที่เล่นคนเดียวครับ ต่อไปบาสเกตบอลนะครับกีฬาประเภทนี้นะครับน้องๆเนี่ยจะได้ออกแรงมากๆช่วยส่งเสริมให้คล่องแคล่วว่องไวเหมาะกับคนที่มีพลังงานสูงและอดทนพ่อแม่ส่วนใหญ่มักคิดว่าเด็กที่ตัวสูงๆเท่านั้นจะเล่นได้ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องที่ตัวเตี้ยมักจะรวดเร็วคล่องแคล่วแล้วก็บางครั้งก็มีการประสานงานที่ดีกว่าด้วยครับ กีฬาต่อมาครับก็คือว่ายน้ำครับเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากครับทำให้มีร่างกายที่แข็งแรงปกติแล้วน้องๆจะควรจะเรียนว่ายน้ำนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองในการช่วยเหลือตัวเองเมื่อจมน้ำเบื้องต้นกีฬาประเภทนี้เนี่ยจะเหมาะกับน้องที่มีระเบียบวินัยและก็มีความมุ่งมั่นครับ ต่อมาก็คือศิลปะการป้องกันตัวอย่างเช่นคาราเต้อาคิโดยูโดนะครับกีฬาประเภทนี้เนี่ยจะสอนให้ในเรื่องการทรงตัวความยืดหยุ่นแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมีการปะทะคู่ต่อสู้น้อยมักจะเน้นเรื่องของการทรงตัวแล้วก็สมาธิมากกว่าเหมาะกับน้องที่ต้องการสร้างความมั่นใจมากขึ้นก่อนจะไปเล่นกีฬาแบบกลุ่มนะครับต่อมาคือแบดมินตันครับเป็นกีฬาที่ตอนนี้น้องๆให้ความสนใจมากขึ้นกีฬาประเภทนี้เนี่ยจะสร้างกล้ามเนื้อได้ทุกส่วนและยังฝึกการทำงานประสานกันของร่างกายและระบบประสาทของน้องๆจะต้องตื่นตัวตาจะต้องมองลูกตลอดเวลาแล้วก็วิ่งไปในทิศทางที่ลูกแบดไปนะครับรวมทั้งจะต้องมีไหวพริบชั้นเชิงในการเล่นด้วยเป็นกีฬาที่ฝึกคิดได้ดีเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาถึงกีฬาชนิดสุดท้ายนะครับนั่นก็คือกอล์ฟนั่นเองครับเป็นกีฬาที่นิ่งก็จริงครับแต่ว่าได้เหงื่อไม่น้อยเลยน้องๆจะได้ฝึกกล้ามเนื้อกำลังแขนและลำตัว นอกจากนี้เนี่ยยังต้องเรียนรู้เรื่องรอบตัวด้วยอย่างเช่น การทำสมาธิการดูแรงลม การรู้จักหญ้าสนามนะครับแล้วก็การแข่งกับตัวเองด้วยครับ ครับก็รู้วิธีอย่างนี้แล้วนะครับก็ลองเลือกนะครับกีฬาให้เหมาะกับตัวน้องๆดูนะครับเพราะว่ากีฬาเนี่ยนอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยบางทีก็ช่วยเสริมบุคลิกภาพต่างๆ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลย
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้ถึงเรื่องรอบๆตัวเราด้วย
ใช่ค่ะแล้วแต่แต่ละกีฬาแต่ละประเภทก็จะให้ความรู้น้องๆที่ต่างๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางกีฬาเนี่ยสามารถทำให้น้องๆกลายเป็นคนอีกแบบหนึ่งได้เลย
ถูกต้องถ้าเราเล่นกีฬาเป็นประจำนะครับ
ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ
ก็เป็นเรียกได้ว่านอกจากแข็งแรงแล้วยังได้ประโยชน์อีกมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับกีฬาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่นะครับควรให้ความสำคัญนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกีฬาเนี่ยสามารถเล่นกันได้ทั้งครอบครัวด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ ใช่เลย
เป็นกิจกรรมครอบครัวได้เลยนะครับบางทีเราไปตามอยู่บ้านก็ได้อย่างเงี้ยครับมีบอลหนึ่งลูกก็สามารถเล่นกันได้แล้ว
ใช่เลยค่ะ อืม เรียบร้อยของพังกันในบ้าน
<laughs> ไม่ออกมาเล่นนอกบ้านไงใช่ไหมครับจะได้เป็นการออกกำลังกายหรือเห็นบางทีเนี่ยบางบ้านตีแบดกัน
<laughs> โอเคค่ะ อืมใช่ๆเมื่อก่อนตอนเด็กๆจะตีอยู่หน้าบ้านกัน
ใช่ไหมครับ เพราะว่า บางกีฬาเนี่ยใช้อุปกรณ์แค่นิดหน่อยเองแต่ว่าก็สามารถ
ก็สามารถเล่นได
ออกกำลังกายให้เหงื่อออกได้ด้วย
้ ใช่แถมรู้เรื่องกฎด้วยนะคะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาอีกด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการเลือกชนิดกีฬาครับมาฝากกันในวันนี้ครับเรื่อง